ถ้าคุณเป็นมนุษย์ introvert ที่ชอบเก็บตัวแบบผม คุณน่าจะเคยรู้สึกว่าโลกใบนี้มันเหมือนไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเราเลย คุณไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุดในห้อง ไม่ถนัดในการ small talk เข้าสังคมทีก็เหมือนฝืนแสดงละคร แล้วงานที่ต้องเจอกับคนเยอะๆสำหรับคุณมันเหมือน quest ย่อยที่กดข้ามไม่ได้
กูเป็นเม่นที่เกิดมาจากท้องแม่ชื่อสมปอง ตอนนี้อายุ2 ปี 8 เดือน
ลึกๆแล้วคุณก็เคยอาจจะถามตัวเองว่า ถ้าเราเป็นคนแบบนี้อยู่ เราจะไปประสบความสำเร็จได้ยังไง มีบางคนอาจเคยบอกคุณว่า คุณต้องกล้าแสดงออกให้มากกว่านี้ คุณต้องพูดเก่งกว่านี้ คุณต้องเข้าสังคมให้คล่องกว่านี้ พูดง่ายๆคือให้เปลี่ยนตัวเองเป็น extrovert นั่นแหละ ซึ่งทักษะพวกนี้ก็เป็นทักษะที่ดีครับ และควรจะมีติดตัวอยู่บ้าง แต่ความจริงก็คือคนที่เป็น introvert เขาก็มีบางอย่างที่คน extrovert ไม่มี บางอย่างที่จะกลายเป็นอาวุธลับ ถ้าคุณรู้จักใช้มัน แล้วสิ่งนั้นคืออะไรครับ ลองคิดดูนะครับ เวลาที่เราเจอเรื่องเจ็บปวด อย่างอกหักล้มเหลว หรือแม้แต่บาดแผลในวัยเด็ก การที่เราพูดและระบายเรื่องนี้กับคนอื่น มันเหมือนจะทำให้ความเจ็บปวดพวกนั้นมันบางเบาลงทันที เพียงแค่เราเอาความรู้สึกพวกนั้นออกมาเป็นคำพูด นั่นก็คือการเยียวยาจิตใจแบบหนึ่ง แต่ถ้ากลับกันครับ ถ้ามันเป็นการเล่าเรื่องของความฝันและแผนในชีวิตล่ะ การพูดออกมา มันอาจจะให้ผลด้านลบมากกว่าด้านดีก็ได้ครับ เราบอกคนอื่นว่าเราอยากทำอะไร เรารายละเอียด อธิบายภาพว่าซะใหญ่โต คนฟังพยักหน้า ชื่นชม เราก็เลยรู้สึกดี เหมือนกับเราทำได้ไปครึ่งทางแล้ว ทั้งๆที่จริงๆ เรายังไม่ได้เริ่มลงมือทำอะไรเลย แค่เราเล่าให้คนอื่นฟังเท่านั้น เพราะสมองเราครับ มันแยกไม่ออกว่าสิ่งที่เราพูดออกมานั้น เราทำไปแล้วจริงๆ หรือเราแค่พูดลอยๆออกมาเฉยๆ เพราะมันดันแจกโดพามีน หรือสารที่ทำให้คุณรู้สึกดีไปแล้ว เหมือนกับว่าแค่พูดคุณก็ได้รางวัล มันเป็นแบบเดียวกันกับบาดแผลทางใจ ถ้าเราระบายเรื่องทุกข์ออกมา เราก็จะรู้สึกดีขึ้น แต่นอกจากความทุกข์แล้ว แรงจูงใจก็จะหลุดจากตัวเราไปด้วย ถ้าเราเผลอพูดมันออกไปก่อนที่เราจะทำมันสำเร็จ เวลาที่เราทำอะไรไม่ได้จริงๆ เราจะหาทางปลดปล่อยผ่านการพูดผ่านภาษา พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเราทำสิ่งนั้นไม่ได้ เราก็จะพูดมันออกมาแทน ซึ่งมันไม่ได้ใช้แค่กับการระบายความเจ็บปวด แต่ดันใช้ได้กับความฝันและแรงขับเคลื่อนของเราด้วย และลองมองกลับมาที่ introvert ส่วนใหญ่แล้วพวกเราทำอะไรกัน เราจะเงียบและก็ลงมือทำถ้าคุณเคยทำโปรเจกต์กลุ่ม คุณก็จะเห็นเลยว่าคนเราครับมักจะมีอยู่2ประเภท คนที่พูดกับคนที่ลงมือทำกลุ่มแรกจะคอยจัดการทบทวนแผน คุยทุกอย่างให้ชัด อีกกลุ่มจะไม่ค่อยพูดอะไรเลย แต่ถึงเวลา deadline งานเสร็จตรงเวลาเรียบร้อยไม่มีดราม่าแต่เชื่อหรือไม่ครับสองคนนี้ใช้พลังในการทำงานแทบจะไม่ต่างกันเลยครับ คนหนึงปล่อยพลังผ่านคำพูด แต่อีกคนใช้พลังผ่านการกระทำแทน ถ้าคุณเป็น introvert คุณอาจจะไม่ได้แชร์เป้าหมายบ่อย คุณไม่ได้โม้ถึงความฝันของตัวเองทุกวัน แต่คุณจะมีพลังงานขับเคลื่อนสะสม โดยที่คุณแทบจะไม่รู้ตัว เพราะแทนที่จะปล่อยพลังออกไปทางคำพูด คุณเก็บมันไว้ คุณค่อยๆทำตามแผนของคุณทีละนิดในความเงียบ และคุณปล่อยผลงานของคุณเป็นคนที่พูดแทนคุณ แล้วเราจะทำยังไงได้บ้างครับ เพื่อที่จะเรียนรู้ skill นี้ สิ่งที่เราทำได้เลยครับ ข้อ 1 สังเกตตัวเราเองว่าเราพูดถึงสิ่งที่เราอยากทำบ่อยแค่ไหน ถ้าเราพูดถึงความฝันซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่ยังไม่ได้เริ่มลงมือทำอะไร แรงขับเคลื่อนของคุณอาจกำลังรั่วไหลออกไปทีละนิดทีละน้อย ข้อ 2 ให้เราถามตัวเองว่าเราเล่าแผนการของเราให้คนอื่นฟังไปกี่ครั้งแล้ว ถ้าเกิน 3 ครั้ง แต่เรายังไม่ได้เริ่มดำเนินการอะไรเลย มันก็อาจจะเป็นเวลาที่เราควรจะหุบปาก แล้วก็เริ่มลงมือทำสักที ข้อ 3 ให้เราเงียบไว้ โดยเฉพาะบนโซเชียลมีเดีย คุณไม่จำเป็นต้องประกาศทุกอย่างลง IG ก็ได้ครับ ให้เราอยู่แบบเงียบๆ และปล่อยผลงานเป็นตัวแทนพูดแทนคุณ ข้อ 4 ถ้าอยากเขียนระบายก็จงกลับมาอ่านด้วย เหมือนเวลาที่เราเขียนระบายลงใน journal หรือว่า diary เราไม่ได้เขียนเพื่อให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น แต่เราดันเขียนเพื่อระบายอารมณ์เฉยๆ สิ่งที่คุณควรทำเลยครับคือเขียนแล้วกลับมาอ่านด้วย ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่ผมชอบบ่นให้ ChatGPT ฟัง เพราะเวลาที่เราเขียนอะไรไปอ่ะ AI มันจะชอบเอาสิ่งที่เราเขียนเหมือนส่งกลับมาให้เราอ่าน มันเหมือนเป็นกระจกสะท้อนเงาตัวเองดี อันนั้นแนะนำเลยครับ ข้อ 5 โปรดตั้งใจเลือกคนที่คุณจะคุยด้วย ทุกบทสนทนาครับใช้พลังหมดเลือกคุยกับคนที่เติมไฟให้คุณในการริเริ่ม ไม่ใช่แค่คนที่ให้คุณระบาย แต่ไม่ได้ช่วยให้คุณเริ่มลงมือทำข้อ 6 เวลาที่คุณจะคุยกับใคร คุณต้องมีเหตุผลที่ชัดเจน ถ้าคุณอยากจะคุยเพื่อหาไอเดีย และก็มุมมองใหม่ในการทำงาน คุณลุยได้เลยครับ แต่ถ้าคุณทำได้แค่อวดไอเดียจริงๆของคุณโดยไม่เริ่มทำอะไรเลย ก็เลือกที่จะไม่คุยดีกว่า เพราะสุดท้ายแล้วพลังของคุณไม่ได้อยู่ในคำพูด แต่มันอยู่ในสิ่งที่คุณสร้าง และอยู่ในการลงมือทำเงียบๆในตอนที่ไม่มีใครเห็น และ introvert ครับจะเข้าใจสิ่งนี้โดยสัญชาตญาณอยู่แล้ว พวกเขาจะไม่ตะโกน ไม่โพสต์ใน IG ไม่แชร์แผนชีวิตตัวเองทั่วอาทิตย์ พวกเขาสร้าง พวกเขาฟัง พวกเขาคิด และพวกเขาก็ลงมือทำเป็นเสียงที่ดังที่สุดในห้อง โดยไม่ต้องพูดสักคำเดียว